หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน หากพวกเรากำลังสบาย จงตบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพัน อ่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ ที่ติดตามผมและ XHOMECAR วันนี้สถานการณ์สดๆเข้าใหม่สดๆนะครับ ไม่ใช่วันนี้ลูกค้าของ XHOMECAR มาซื้อโดยไม่ดูรถเนี่ยไม่ใช่นะครับวันนี้ XHOMECAR ซื้อเข้า มาเนี่ย โดยไม่ดูรถเหมือนกัน นะครับเพิ่งมาเห็นรถตอนนี้เลยเดี๋ยวจะตรวจเช็ครถไปพร้อมกันนะครับนะถ้าใช้ได้นะครับ ก็ผ่านมาตรฐาน XHOMECAR ผ่านคุณภาพ XHOMECAR เราก็เอามาตั้งขายได้นะครับเดี๋ยวให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยเช็ครถไปพร้อมกับผมเลยนี่เพิ่งเดินทางมาสดๆเลยเดี๋ยวถามพี่เขาหน่อยว่ามาจากไหนพี่คนขับนะครับโอ้โหเป็นผู้หญิงด้วยเดี๋ยวพาไปถามหน่อยนะฮะว่าเราเดินทางมาจากไหนพี่เดินทางมาจากไหนนะครับนี่พี่อยู่นี่เดี๋ยวถามสัมภาษณ์นิดนึงพี่สัมภาษณ์หน่อย พี่สาวคนสวยสวัสดีสวัสดีพี่เดินทางมาจากไหน
ค่ะ พะเยาค่ะ
พะเยา เห็นไหมฮะขอบคุณมากนะเก่งมากเลยเดี๋ยวฝากเดี๋ยวเอารถลงหน่อยนะครับนะฮะนี่เพิ่งมาถึงสดๆเลยผมบอกว่าพอสไลด์ลงบอกเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับนะฮะ พี่คนสวยนะครับ เออแบงค์เอาลงเลยเอาลงเลยผมบอกว่าแป๊บนึงเดี๋ยวจอดก่อนพี่เดี๋ยวผมไลฟ์ก่อนให้ดูเลย สถานการณ์สดๆของ XHOMECAR นะครับว่าเนี่ยรถเข้าใหม่ของ XHOMECAR วันนี้เป็นอย่างเงี้ยนะครับวันนี้ XHOMECAR ปกติแล้วจะขายโดยไม่ดูรถนะครับวันนี้ซื้อโดยไม่ดูรถเหมือนกัน นะครับแต่ยังไงการซื้อโดยไม่ดูรถของ XHOMECAR ยังไงก็ต้องตรวจคุณภาพครับถ้าไม่ใช่ก็คืนรถนะครับนะเพราะอย่างที่ผมบอกว่าสำคัญที่สุดการซื้อรถเนี่ย คุณต้องไม่ซื้อเศษเหล็กนะครับ เล่มทะเบียนต้องมีต้องถูกต้องนะครับ ถ้ารถไม่ใช่นะครับ ข้อสำคัญของการซื้อรถนะถ้ารถไม่ใช่รถไม่ดีคุณต้องคืนได้ XHOMECAR คืนได้เหมือนกันนะครับวันนี้เดินทางมาจากพะเยาเลยนะครับ XHOMECAR ซื้อทั่วประเทศไทย นะครับซื้อทั่วประเทศไทยคุณอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมไปเองผมไปซื้อเอง คุณอยู่ที่ไหนไม่ต้องกลัวผมไป นะครับผมไปซื้อเองนะครับแต่ว่าพอดีคันนี้ผมไม่ได้ไปแต่มีคนไปดูให้แทนแล้วล่ะ มีคนไปดูให้แทนแล้วล่ะว่ารถโอเคแต่ยังไงก็ต้องผ่านการตรวจของผมกับคุณคิดนะครับแล้วเดี๋ยวก็เเราตรวจออนไลน์มาทั้งหมดแล้วในโลกออนไลน์เราตรวจแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจับกล่องนะครับเราก็จะมีกล่องตรวจแล้วก็สุดท้ายนะครับ เอ่อต้องบอกเลยว่า เราต้องใช้นะครับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ประสบการณ์ นะในขั้นสุดท้ายประสบการณ์ผมยี่สิบกว่าปีเนี่ยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยนะครับเปิด XHOMECAR มายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีเนี่ยนะครับเอาประสบการณ์ตรงนี้ฟันว่าซื้อไม่ซื้อแล้วฟันว่าคันนี้เอามาขายในที่ XHOMECAR ได้ไหมนะครับมาเลย เป็นไงบ้างเดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อน นี่เห็นกันสดๆพร้อมกันนะพร้อมกันเฮ้ยพี่ๆทุกท่านฝากแชร์หน่อยเป็นกำลังใจหน่อย เดี๋ยว โอ้โห หูเก่งมากเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะเนาะ ตอนแรกพี่เอ็กเดินไปเมื่อกี้เนี้ยโทษทีนะพี่เดี๋ยวฝากคุยพี่มาคุยกับน้องแม็กอ่ะฮะที่ถือ เอ่อตอนแรกที่เดินไปใช่ไหมฮะ เปิดประตูมาเฮ้ยเป็นผู้หญิง แล้วแบบอารมณ์อ่ะอารมณ์พี่เขาน่ารักด้วย เนาะแล้วเก่งด้วยขับรถโอ้โหสุดยอดอ่ะ โคตรเทพอ่ะนะครับ เดี๋ยวรถกำลังเข้ามาโอเคอ่ะนี่คือสถานการณ์สดๆทะเบียนไม่ให้นะครับลูกค้าเอาคืนเดี๋ยวผมดูก่อนเลย เดี๋ยวเดินดูสีไปก่อน หลักการดูรถต้องเดินดูรอบๆก่อนนะครับยังไม่ได้ดูว่าเออมันเพลินเพี้ยนเพลินอะไรไหมนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาจี้ ลายจุดว่าจะต้องเก็บยังไงอะไรไหมเฮ้ยแต่รถสวยอะผิวพรรณจริงๆผมมองดูบนสไลด์ก็รู้แล้วผิวพรรณดีรถคันนี้เปลี่ยนไฟท้ายมาด้วยนะเป็นไฟท้ายแต่งนะครับ นะครับผมยังไม่ได้ดูข้างในเลยแต่เขาบอกว่าส่งไฟทงไฟท้ายเก่ามาด้วยนะฮะ นี่ เอาดี เดี๋ยวมาดูเลขไมล์ก่อนดีกว่าเท่าไหร่ รอบๆเดินดูรอบๆแล้วผิวพรรณดีครับ ผิวพรรณดีนะฮะผิวพรรณดีแบงค์เป็นไงบ้าง
ครับผมสวยพี่เลขไมล์แปดหมื่นพี่
เลขไมล์ เลขไมล์แปดหมื่นดูครับตามรายงานเป๊ะนะครับเช็คออนไลน์มาแล้วไม่มีการกอไมล์แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใช้ประสบการณ์และใช้กล่องผมเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ แปดหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบหก กิโลแม่เจ้า แม่คุณขนุนหนังแม่ขมงอิ่มของนมไม่ยอดยาหยีทำไมไม่น้อยขนาดนี้ต้องบอกก่อนครับ ปฏิเสธไม่ได้เบาะคนขับคือเบาะตัวที่นั่งมากที่สุดแล้วอาจจะเป็นคนขับรถอาจจะเป็นคนที่เจ้าของที่ใช้เองคุณดูสภาพเบาะนะครับเนี่ยฮะ แบบหนังมีรอยยับรอยย่นบ้างแต่นิดๆหน่อยๆใหม่มากๆนะครับรถของ XHOMECAR ต้องบอกเลยนะครับ XHOMECAR เนี่ยชอบซื้อรถแบบนี้มาขายครับเนี่ยดูตามรอยพวกนี้ไม่มีรอยถลงถลอกเลย XHOMECAR ชอบซื้อรถที่นะครับ เออไม่ใช่ต้องมารถเน่าๆเอามาย้อมแมวขายไม่ใช่ต้องมาทำสีใหม่ทั้งคันต้องมาเปลี่ยนหนังใหม่ทั้งไม่เอาไม่ชอบชอบซื้อรถแบบนี้มาขายนะครับชอบซื้อรถแบบนี้มาขายนะครับเดี๋ยว bye bye หน่อยโหเดินทางมาจากพะเยา นะครับ bye bye นะฮะนี่ bye bye หน่อย bye bye หน่อย กี่ขับมากี่ชั่วโมงสวัสดีค่ะขับมากี่ชั่วโมงนะครับ สิบสี่ชั่วโมงสุดยอดปลอดภัยครับ bye bye ครับ อ่าโหสุดยอดครับนะฮะ นี่ผมให้ดูตรงชุดแรกก่อนเอ่อเดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องดูก่อนเลยดีกว่า อันดับแรกนะครับเปิดห้องเครื่องดูก่อนเลย เวลาจริงๆอ่ะเวลาดูรถใช่ไหมมันต้องดูอันนี้คือหลักการดูรถแล้วนะเดินรอบเสร็จปุ๊บเดินดูแล้วว่า จะต้องมีอะไรเก็บบ้างระหว่างที่เดินดูรอบเนี่ยเราจะเห็นแล้วแต่สีเสือเนี่ยพอดีมันยังต้องบอกว่ามันยังมีฝุ่นอยู่ นะครับไม่รู้ว่ารอยเมล็ดหินเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่จุดว่าจำเป็นไหมแต่ผมดูตอนนี้รถมันใสมากนะรถใสมากๆนะครับรถผิวพรรณเนี่ยใสแบบเดิมๆนะครับผิวพรรณใสมากๆตอนนี้เดี๋ยวรอล้างก่อนเราก็จะเห็นชัดกว่าเดิมว่าจะต้องอาจจะต้องมีเก็บสีกันชนหน้าหรือเปล่าแต่ผมดูแล้วผมจะไม่เก็บนะครับเพราะว่าปกติผมจะไม่ค่อยเก็บสีเก็บอะไรหรอกเราจะเอารถเกรด A บวกที่เข้ามาตั้งแต่วันแรกเนี่ยให้ลูกค้าได้ดูเลยว่ารถของเราอะ แจ๋วขนาดไหนแล้วถ้าพี่ลูกค้าบอกอยากทำอะไรเดี๋ยวจัดการให้มันไม่ยากนะครับเพราะเราติดกระดุมเม็ดแรกถูกว่าเราเอาของเกรด A มีคุณภาพเนี่ยมาแล้วนะครับนะครับแล้วที่เหลือเราเติมคุณภาพไปเนี่ยมันง่ายนะครับเดี๋ยวขอเปิด ห้องเครื่องก่อนนี่คือสถานการณ์สดๆที่คุณดูรถของ XHOMECAR เรากล้าโชว์ตั้งแต่วันแรกรถเข้ามาเรากล้าเปิดโชว์รถเกรด A บวกเรากล้าเปิดโชว์ตั้งแต่วันแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันไปด้วยกันนะครับว่าวันนี้คันนี้รถเกรด A บวกหรือเปล่า แต่ดูห้องเครื่องดินี่รถเพิ่งมา XHOMECAR นะ XHOMECAR ชอบซื้อรถแบบนี้ครับเนี่ยใสๆห้องเครื่องเนี้ยแต่จริงแล้วผมเห็นรูปมาก่อนแล้วนะฮะ นะฮะนี่ อ่าหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยไขใดๆนะครับ พะเยะนะฮะหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยไขใดๆนะครับน็อตแก้มไม่มีนะครับอ่าไปไปต่อ นี่ครับ นี่ น็อตแก้มไม่มีรอยไข นะครับหัวน็อตโอเคนะครับซีลเดิมแต่ถ้าชนมาก็คืนจบ นะครับนี่ซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการว่านใหม่การทำสีใดๆนะครับต้องบอกอย่างนี้ถ้าถ้าถ้าชนมาก็จบเกมเปลี่ยน นะครับนี่คือซีลเดิมๆ อันนี้รถสวยครับ อันนี้สวยหน้าเดิมครับหน้าเดิม เนี่ยซีลเดิมๆเป็นอย่างนี้ครับพี่ ใสใสคันนี้ใส หน้าใสนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าว่าเป็นไงบ้างยางปีอะไรเนี่ยปีละกาหรือยางมิเชลินตัวท็อปด้วยนะฮะ ยางปีสองพันยี่สิบสี่โอ้ยางใหม่กิ๊บ ยางปีสองพันยี่สิบสี่ครับใครที่อยู่อยู่นี่คือตัว เอส ซี ตัวท็อปนะฮะตัว เอส ซี ตัวท็อป นี่ครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน นี่เปิดดูพร้อมกันเลย ของเต็มรถเลย ที่เป็นไฟท้องไฟท้ายนี่คือสถานการณ์สดๆมันสดจริงๆอะนะครับเดี๋ยวเออใครอยู่ตรงนี้บ้างลูกมามามาเอาของลงหน่อยลูก นะครับนี่ครับนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่า XHOMECAR ก็ซื้อมาโดยไม่ดูรถนะครับแต่ต้องบอกการซื้อโดยไม่ดูรถของผมเนี่ยมันเช็คมาเยอะแล้ว เช็คมาจนสุดตารางแล้วกว่าจะมาถึงนี่สุดท้ายก็คือมาเก็บรายละเอียดมาดูด้วยตาจริงๆคือรถทุกคันเนี่ยมันต้องผ่านการดูด้วยตาของผมแล้วก็คุณคิดถ้าผ่านแล้วก็คือ เป็นรถคุณภาพ XHOMECAR คือขึ้นหน้าโชว์รูมเราได้นะครับเดี๋ยวเรากำลังเช็คอยู่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูมีพี่โทรมาฮัลโหลครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอาเอาผ่านคันไหนครับ ไอ้คันที่ ที่ผมบอกว่าเพิ่งซื้อมาจากพะเยาเหรอครับ อ๋อสีขาวไม่ใช่เออเดี๋ยวผมพอดีผมไลฟ์อยู่นะพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตโทรกลับนะครับได้ครับฝากฝากดูได้ด้วยพี่กดแชร์ด้วยนะพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่า ลูกค้าโทรมาครับเรื่องเอาผ่าสีขาวโอเคเดี๋ยวเอาลงด้วยนะ อ่ะนี่ครับ พี่ๆดูจุดที่ดูผมให้ดูประตูไปแล้วสติกเกอร์ต้องมีห้าจุดหนึ่ง นะครับโอ้รถสวยไหมหนึ่งสองตามแรงงานนะสาม นะสาม สี่ แล้วก็ห้าสติกเกอร์ใส นะครับเนี่ยเห็นไหมมันต้องมีสติกเกอร์ห้าจุดแล้วพี่ๆดูนิดนึง นะครับก่อนจะไปไกลว่ารถคันนี้รักรถขนาดไหนถ้าเบาะตัวที่นั่งมากที่สุดแล้วของคันก็คือเบาะซ้ายหลังพี่ๆดูครับ นี่ฮะ เป็นไงเนียนกิ๊บ แล้วดูข้างล่างเห็นไหมพี่ เขาเนี่ย มีผ้าหนังตัวนี้อยู่นะครับเป็นเป็นหนังอยู่ทำให้แบบจุดการสัมผัสเนี่ยปกป้องพื้นเนี่ยผมบอกเลย ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรทั้งนั้นเพราะตัวนี้เป็นตัวดีตัวแพงนะครับปกป้องจริงๆและสำคัญจุดที่หยาบที่สุด ของภายใน ปฏิเสธไม่ได้คือตรงนี้นะครับคุณดูยาง ผมบอกเลยรถคันนี้กิ๊บมากๆยางแทบไม่มีอย่าว่าแต่ขาดเลยรอยยังไม่มีอะไรเลยนะฮะเพราะอะไรทำไมเป็นจุดที่หยาบพี่ครับนี่ครับโทษที เราใช้เท้าเหยียบ เนี่ยวันนี้เรื่องสภาพเนี่ยคือเรื่องสำคัญเราใช้เท้าเหยียบแต่ตรงนี้ครับราง ยางเยิงไม่มีขาดใดๆนะครับมาดูนี่นิดนึงนะนี่หัวนงหัวน็อตไม่มี หัวน็อตไม่มีรอย ไขรอยทำสีใดๆคุณดูตรงนี้ฮะเห็นไหมครับเนี่ยครับ ไม่มีรอยไขรอยทำสีใดๆเลยพี่เอ้ย นี่ครับดูหัวน็อตนี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ นี่ครับ ไม่มีรอยไขรอยทำสีใดๆเช็คไปด้วยกันพี่นิดนึงดูซีลดูซีลดูซีลด้วยดูซีลนี่ครับนี่ซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดโอ้เป๊ะ เป๊ะเป๊ะ ตอนนี้เนี่ย ผมว่ารถเนี่ยผมดูฝั่งนี้แล้วเป๊ะดูภายในเป๊ะ แต่สุดท้ายนะเดี๋ยวกำลังจะใช้กล่องมาจับอีกรอบนึงนะครับตัวกล่องจับของเราดูด้านหลังนะครับไฟท้ายมีการเปลี่ยนมานะครับเปลี่ยนมาเพื่อให้เท่ไม่ได้เปลี่ยนมาเพราะชนไม่ได้เปลี่ยนมาเพราะอะไรหรอก แต่เราก็พูดอย่างนั้นไม่ได้นะต้องเปิดดูก่อนนะครับแต่ผมคุยกับลูกค้าเขาบอกไม่ได้เปลี่ยนมาเพราะชนไม่ได้เปลี่ยนมาเพราะอะไร นะเปลี่ยนมาเพราะเท่เฉยๆนะครับนี่ครับหัวนงหัวน็อตที่ไม่ได้ผ่านการไขการทำสีใดๆคุณดูฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่ฮะ หัวน็อตไม่ได้ผ่านการไขการทำสีใดๆนะครับฝาท้ายอย่างนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะนี่คุณมาดูอุ้ยอุ้ยคุณมาดูซีลครับนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงาน ง่ายๆนะฮะตรงนี้ต้องมีซีลรอบแบบนี้นะครับแล้วต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วต้องต้องมีสติกเกอร์ใสสองอันนะครับ นี่ สติกเกอร์ใสสองอันนะครับแต่ว่า สติกเกอร์ใสสองอันนี้หลุดนะครับเมื่อหลุดแล้วเนี่ยสองอันนี้นี่หลุดได้แต่สติกเกอร์ซ้ายขวาหลุดไม่ได้นะตรงเสากลางหลุดไม่ได้นะที่ห้าจุดหลุดไม่ได้นะแต่นี่หลุดได้แต่หลุดแล้วต้องมาดูหลุดเพราะว่าทำสีมาหรือหลุดเพราะอะไรแต่อันนี้สามารถหลุดได้แต่สองอันนั้นหลุดไม่ได้แป๊บหนึ่งนะโอ้โหคันนี้สุดยอดเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนได้ไหม เล่าให้ฟังนิดนึงก่อนได้ไหมเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเอาไว้บนรถก่อนเดี๋ยวขอถ่ายเดี๋ยวขอถ่ายคอนเทนต์ก่อนคันนี้ เกือบสี่ล้านพี่เอ้ย จี แอล เอส เนี่ย จี แอล เอส เนี่ยเกือบสี่ล้าน ลูกค้าเก่าของพี่ของ XHOMECAR ซื้อเราไปแล้วคันหนึ่งพี่นพรัตน์ป่ะ พี่นพรัตน์ครับ จ่ายตังค์ผมมาก่อนเลยเกือบสี่ล้านอะ จ่ายตังค์ผมมาก่อนเลยเกือบสี่ล้าน ที่ผมซื้อคันนี้เข้ามา ไม่ใช่ว่ายังไม่เห็นรถนะ เห็นแต่ รูปรถ ว่าเอารุ่นเนี้ย แล้วก็เห็นรูปรถ ผมยังไม่ได้ไปจ่ายตังค์ลูกค้าด้วย จ่ายเงินผมมาก่อนด้วยเป็นไงลูกค้าของ XHOMECAR นี่เชื่อถือ XHOMECAR ขนาดนี้นะแค่เห็นรูปรถเนี่ยจ่ายตังค์มาเต็มเลยอะ เงินสดอะ โอนมาเรียบร้อยครับ นี่ฮะพี่นพรัตน์จากโคราชซื้อเราไปคันที่สองเจ้า จี แอล เอส นี่หล่อป่ะเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน ห้าหมื่น โลนะครับขายไปแล้ว เดี๋ยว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 เออ หนูเดี๋ยวหนูไปไหนเอ้าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่รถเรานี่หว่า อันนี้ไม่ใช่รถเรารถเราไปไหนอะอ๋อรถเราไปส่งรถโคราชเดี๋ยวจอดตรงนี้แป๊บนึงก่อนได้ไหมเดี๋ยวขอทำคอนเทนต์ก่อนแป๊บนึงได้ไหม เอ้ยไม่ใช่รถสไลด์ผมนะต้องบอกงี้ก่อน คือสไลด์เรานี่ใช้ทั้งวันเพราะเนื่องจากว่า เอ่อวันนี้ก็ไปส่งรถที่เอ่อโคราชเหมือนกันนะครับนี่นี่โอ้โหว่าไงที่เด็ดเอ้ยให้ใครไปแปะไปเปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนก่อนเวลาออกสื่อมันจะได้เป็น XHOMECAR ไม่สวยแล้วใส่ XHOMECAR ไปนะ โอเคไป นี่ครับดูตัวรองพี่เห็นไหม เนี่ยตัวรองแล้วข้างในเนี่ยเขาใส่เนี่ยมีตัวรองแล้วใส่เนี่ยเจ้าของเก่าไม่ต้องพูดเลยว่ารักษาหรือเปล่านะใส่เขาเรียกว่าเป็นพรมหนังแบบนี้อีกอะนะครับข้างในนี่กิฟแน่นอนนะฮะปลาต่อนะครับ โอ้โห XHOMECAR แน่นอนจริง แน่นอนแน่นอน นี่ อย่างโหดอะเป็นไง ขายแบบโหดมากอะ จี แอล เอส อะ ลูกค้าเห็นรูป ผมไม่ต้องแบบเอางี้ผมไม่ต้องจ่ายตังค์ก่อนเลยลูกค้าจ่ายตังค์ให้ผมก่อนเลยอะไว้วางใจผมค้าขนาดนี้ สุดไหมเกือบสี่ล้านอะ เออเป็นไงอะ โอ้ พูดตรงที่พี่เป็นผมพี่ผมภูมิใจนะ ไม่ใช่แค่ซื้อโดยไม่ดูรถนะ ซื้อแค่เห็นรูปอะ แล้วจ่ายตังค์ก่อนด้วยไม่ได้แค่มาจำด้วย จ่ายตังค์เต็มด้วยอะเป็นไงสุดยอดไหมพี่เอ้ยพี่จะพูดยังไง นี่ต้องขอบคุณเนี่ยขอบคุณพี่ๆทุกท่านแล้วฮะจริงๆเลยผมจะขอบคุณแบบนี้แหละว่าที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ดูผม แล้วทำให้ไปถึงกับเจ้าของที่แท้จริงได้แล้วทำให้คลิปของผมทำให้เป็นความไว้วางใจจากลูกค้าของ XHOMECAR ได้ก็เพราะพี่ๆทุกท่านนี่แหละมีพี่ๆทุกท่านตัวจริงที่ดูผมอยู่ตอนนี้ทำให้ผมอยู่ได้ผมบอกเลยนะครับพี่ฝั่งนู้นเป็นไงหัวน็อตเป็นไงฝั่งนี้ต้องเป็นไงพี่ดูเลยมา นี่หัวน็อตนะฮะเดิมๆโดยไม่ผ่านการไขการทำสีได้คุณดูตัวนี้เดี๋ยวแป๊บนึงตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมในกล้องเห็นไหม นี่หัวน็อตเดิมๆไม่ผ่านการไขการทำสีอะไรคุณดูตัวล่างด้วย นี่ครับ เนี่ยหัวน็อตผมใช้นิ้วรองเนี่ยคือไม่ใช่อะไรอยากให้เห็นชัดๆนี่ซีลซีลซีลเดิมๆเหมือนไหม นี่นี่เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยซีลเดิมๆอ่ะโอเคนี่ฮะซีลเดิมๆไม่ได้ผ่านการว่านใหม่การทำสีใดคุณดูสติกเกอร์ห้าจุดหนึ่ง เปิดมาเลยมีเปล่าสติกเกอร์ไม่มีรอยพ่นโอเคสอง สาม เฮ้ยตรงนี้อันหนึ่งหนึ่งเอาใหม่ใหม่หนึ่ง สองสติกเกอร์ใสสาม สี่ สี่นะห้าสติกเกอร์ใสตรงนี้สติกเกอร์สองฝั่งไม่มีการหลุดนะครับแล้วบอกเลยว่ารถคันนี้ตกแต่งมาดีนะครับ protect มาทุกอย่างอย่างดีคือเจ้าของเก่านี่รักนะเห็นไหมมีตัวแปะตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยคุณดูดิเห็นไหมนี่ที่คุณเห็นสภาพเนี่ยมีดินมีรถเพิ่งมา รถของเราของ XHOMECAR เกรด A บวกครับเรากล้าโชว์ตั้งแต่วันแรกรถคันนี้ผ่านคุณภาพ XHOMECAR นะครับสุดท้ายกระบวนการขั้นตอนหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมีกล่องมาจับนะฮะเสียบว่าเฮ้ย เพราะว่าประวัติเนี่ยไม่มีการกอใหม่แต่เราต้องเช็คเข้าไปในกล่องอีกรอบหนึ่งว่ามันเป็นอะไรบ้างนู่นนี่นั่นเป็นการเช็คระบบของรถคันนี้ด้วยแล้วก็ เป็นการเช็คว่ากอไม้มาไหมนะครับ แล้วก็สุดท้ายผมใช้ประสบการณ์เนี่ย โอเคผ่านแน่นอนแล้วสวยกว่าอารมณ์สวยกว่า แปดหมื่น โลด้วย เดี๋ยวคันนี้รถปีอะไรนะ ภายในสวยกว่าเลขไมล์นะครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมดูก่อนคันนี้รถปีอะไร ผมจำไม่ได้ ซื้อจนจำไม่ได้แล้วพี่เอ้ย เออ เดี๋ยว เดี๋ยวอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ รถคันนี้อยู่นี่ ปั๊บปั๊บ เอ่อ ห้าสี่สาม สองพันสิบแปด วันปลายเดือนธันวา นะครับวันที่สิบสี่ธันวาสองพันสิบแปดนะครับ นะสิบสี่ธันวาสองพันสิบแปดโอเค แปดหมื่นกิโลไม่น้อยจัด โอ้โห อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาฟังราคากัน วันนี้ คันนี้ แปดหมื่น กิโล สองพันสิบแปด เอางี้แล้วกัน เอ่อ ขายเท่าไหร่เดี๋ยวดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ ยี่สิบเอ็ดแปดแปดแล้วกัน สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันเอาแค่นี้พอนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ไลฟ์มาตัวให้ดูแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอคอนเทนต์คันนี้ครับเอ้ยจอดรถตรงนี้ดิเขาจอดต่อแถวแล้วนานแล้ว ทำไมอ่ะ ไปไหนอ่ะ จอดจอดตรงนี้นี่โหบอกให้จอดตรงนี้ปะโถเดี๋ยวเขาว้าว โอ้ตายเดี๋ยวว้าวเดี๋ยวโอ้โหไม่ได้ไม่ได้จอดขวางทาง นี่ครับนี่คือที่ผมบอกฮะกับเจ้า จี แอล เอส ที่เพิ่งมาอย่าเพิ่งเอาลงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูสดๆนะครับว่ารถเพิ่งเข้ามาของ XHOMECAR เป็นยังไงนะครับเฮ้ยเราเราไลฟ์ไปเลยก็ได้นี่ใช่ป่ะ ไม่ขายไปแล้วก็ไม่เป็นไรก็ไลฟ์ให้ลูกค้าได้รู้ว่าเฮ้ยลูกค้าจ่ายตังเราอะ ตั้งแต่แค่เห็นรูปอะเรายังไม่ได้จ่ายตังค์ซื้อเลยอะนะครับแค่เห็นรูปก็จ่ายเงินเราแล้วอะนะครับ แล้วเราค่อยจ่ายเงินอะนะครับลูกค้าไว้วางใจขนาดนี้จ่ายสดด้วยนะเกือบสี่ล้านนะ เกือบสี่ล้านนะ ผมบอกก่อนนะครับวันนี้รถสไลด์ของ XHOMECAR ไม่อยู่นะครับพอดีว่าไปส่งรถที่ โคราชนะครับคือเราอะเวลารถเราเอ่อรถเราไม่ว่าจะเป็นจองแล้วนะครับหรือจะเดินทางอะไรก็แล้วแต่เพื่อความปลอดภัยนะครับเราไม่เคยเอารถเอารถของลูกค้าไปใช้เลย นะครับไม่เคยรถของลูกค้าที่จองไปใช้ไปขับไปอะไรเลยเรา ใช้เดินทางโดยสไลด์อย่างเดียวนะครับมานี่ฮะกับเจ้า จี แอล เอส นะครับผมบอกเลยสุดยอดสุดสนั่นหวั่นไหวนะครับของ XHOMECAR นี่มาถึง มา ขอบคุณที่ได้รับความไว้วางใจนะจากพี่นพรัตน์ขนาดนี้นะครับโดยการซื้อโดยไม่ดูรถไม่ใช่แค่ซื้อโดยไม่ดูรถธรรมดานะครับเอาเป็นว่าจ่ายตังค์ก่อนเลยอะ จ่ายตังค์ ผมบอกเลยจ่ายตังค์ก่อนอะ จ่ายตังค์เกือบสี่ล้านอะแค่เห็นรูปอะนะครับผมยังไม่จ่ายตังค์แล้วด้วยนะจ่ายตังค์มาหาผมก่อนเลยโอนมาเลยอะ สะดวกโอนนะครับนี่นะฮะขอบคุณจริงๆที่ไว้วางใจ XHOMECAR กับเจ้า จี แอล เอส สามห้าศูนย์ ดี ขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามผมและ XHOMECAR สวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวเราถ่ายคอนเทนต์ลง โอเค